มาแนะนำอุลตร้าแมนครับ
มีตัวอะไรบ้างครับ
ตัวนี้คือบัวขว้าครับ
โอ้โห
สามารถทำแบบนี้เจาะไฟกูเจาะไฟกู
โอ้โห
อย่า
เยี่ยมมากเลยครับ
go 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 จะเล่นซื้ออะไร เนี่ยครับพอจะขึ้นท้องฟ้าแล้วฟรี นี่อุลตร้าแมน ดาเด็กตัววัด
โอ้โห
อันนี้คือบลูอควา
อ๋อ
หน้าตาสีแดง
ตัวไหนขี้เกียจสุดครับ
ตัวนี้ครับ นี่ คือ อันนี้คือ บลูพรามกันครับ นี่แบบลายแบบนี้
โห มีอุลตร้าแมนเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นอุลตร้าแมนเบรกตัวริ เฮ้ยออกไปหน่อยอีจอพี่เกียรติ
อ๋อทำไมบอกว่าขี้เกียจครับ
อีอย่าค่ะมันนั่งตรงนี้กระจาย อีฮะ มันตั้งไม่ได้ เพราะทำไมมันตั้งไม่ได้ แบบนี้ต้องอยู่ตรงนี้หรือไม่ เพราะทำไมมันตั้งไม่ได้
อ๋อ มันล้มหรือเปล่าครับ ตั้งใหม่สิตั้งใหม่สิ ตั้งข้างรถเลยครับ ตั้งได้ไหม
พ่อเราจะไปวางไว้ตรงไหน
อันนี้ใครซื้อมาให้ครับ
มาอ้อนครับ
โอ้
นี่
พ่อออนซื้อมาให้
คือ
ขอบคุณพ่อออนหรือยังครับ
อุลตร้าแมน อุลตร้าแมนพ่ออุลตร้าแมน
ครับผม
นี่
อืม มีหลายตัวเลย
คนนี้ก็เป็นพ่อเหมือนกันนี่
โอ้โห มีหลายตัวมากเลยครับ
แล้วตอนนี้ เป็นอุลตร้าแมนแบตเตอรี่อุลตร้าแมนกิงกะ
เหมือนกันไหมครับสอง ตัวเหมือนกันไหมครับ
สองตัว ก็เหมือนกันเลยครับ นี่ครับ สายเซตเนี่ย แต่เซตมีให้เลือกเยอะแยะ พ่อ
โอ้โห ครับ
ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย
ครับ
พ่อ.